มาครับนะนะเรียนเชิญครับเรียนเชิญ ใครที่คิดว่าแน่ ใครมีเหยื่อดี ใครคิดว่าตัวเองตีหมานนะครับ เรียนเชิญครับ เขื่อนน้ำพุงครับ เช้าเช้าน้ำนิ่งๆ ฝูงปลาขึ้นใกล้ๆเลยครับ แต่มันไม่กัด <laughs> ผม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 ยอมแล้วครับ นี่ครับ ขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นใกล้ๆอย่างเงี้ยเลยนะครับ อ่า แล้วไงครับ ขึ้นใกล้แล้วไง เนี่ยผมยืนอยู่ตลิ่งอย่างเงี้ย นะครับ ฝูงปลาขึ้นอย่างเงี้ย นี่ครับ มันไม่กินครับ มาครับ เรียนเชิญครับ ตอนนี้ เขื่อนน้ำพุง เดือดเดือด บอกเลย ยืนตีเนี่ยนี่ตลิ่งเนี่ยครับ ขึ้นฝูงอย่างนี้เลย นี่ครับ ใกล้ๆเลย มาเลยครับ นี่ ใหญ่ๆใกล้ๆ ขึ้นเห็นหาง <laughs> แต่ไม่กัด <laughs> ผมละเชื่อเลย โอ้โห